สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถครอบครัวที่คุณมั่นใจใครกำลังมองหารถ 7 ที่นั่งนะครับ PPV ที่เรียกได้ว่าสมรรถนะสูง ประหยัดน้ำมันนะครับคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่มีใครเกินหน้าตาคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ขอแนะนำเลยครับคันนี้ Isuzu MU-X นะครับ 1.9 The Onyx เลย รุ่นพิเศษนะครับได้ปี 2020 ฮะคันนี้เลขไมล์150,000เท่านั้นเองนะครับวิ่งวันหนึ่งประมาณ 60 โลเท่านั้นเองนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับสวยครบจบคุ้มแน่นอนคันนี้ ออกห้างราคา1.3 ล้านกว่านะครับได้เป็นรุ่น NAVI แต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียง 799,000 บาทเท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเดือนละ 15,000เท่านั้นเองนะครับรายได้ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างครับ 064-696-6335 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับคุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอน ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรถสวยๆคันถัดไปนะครับเส้นสายรายละเอียดเป็นอย่างไรไปกันเลยครับคันนี้โฉมนี้นะฮะหน้าตาคุ้นเคยนะครับได้เป็นรุ่น The Onyx ออปชั่นไม่ธรรมดานะครับรุ่นนี้ไฟหน้าได้เป็นแบบ projector lens สวยๆแบบนี้นะครับกระจังหน้านะฮะได้เป็น Black Chrome นี่เลยฮะสวยมากนะครับปกติเราจะเป็นโครเมียมเงาๆใช่ไหมฮะนี่ฮะ The Onyx เราได้เป็น Black Chrome แบบนี้สวยนะครับเรียกว่าเป็น signature หล่อเข้มขึ้นนะฮะโลโก้ Isuzu ชัดเจนด้านล่างมีสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมาให้นะครับสเกิร์ตนะครับบันไดข้างมีรอบคันนะครับไฟหน้าได้เป็นแบบ projector lens แบบนี้ชุดไฟ Daytime LED ไฟหรี่ไฟเลี้ยว ครบชุดในตัวเลยนะครับบริเวณกระจังหน้าไล่เรียงขึ้นมาตรงฝากระโปรงนะครับสวยตรงคมเดิมเห็นไหมฮะสามเหลี่ยมคมนี่ครับผมเล็งให้ดูแบบนี้นะครับลูกค้าหลายท่านไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองมั่นใจได้นะครับผมชี้ชัดให้ดูในจุดปะทะของตัวรถคันนี้สวยเดิมแน่นอนรถทุกคันนะครับของเพชรยนต์เรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีนะครับเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้จะซื้อรถทั้งทีนะครับยุคนี้นะเราจะซื้อรถมือสองทั้งทีต้องซื้อรถกับบริษัทใหญ่ที่ไว้ใจได้นะครับเพชรยนต์เปิดทำการมาแล้วปีนี้เข้าเป็นปีที่ 15 บนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพนะครับคัดรถสวยด้วยใจรถไม่สวยเราไม่ขายว่ากันอย่างนี้นะครับไปกันต่อเลยนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถสวยตรงคมเดิมแบบนี้ฮะนี่ฮะไล่เรียงกันมานะครับยาวๆสวยมากคันนี้นะครับใครหาอยู่คุ้มนะครับคันนี้เอาไปเดินทางกับครอบครัวช่วงนี้นะครับต้นปีลมหนาวยังมีนะหารถสักคันหนึ่งไปเที่ยวกับครอบครัวคุ้มค่าแน่นอนด้านล่างนะครับตรงนี้ตรงโป่งซุ้มล้ออันนี้เป็นเดิมโรงงานนะครับให้มาเป็นดีไซน์ชุดแต่งของรุ่น The Onyx เลยนะครับแม็กได้เป็น two-tone นะครับหน้าเงาซอกดำสวยๆแบบนี้ขอบ 17 นะครับยาง Bridgestone นะครับ Dueler Highway Terrain นะครับดอกลึกๆใช้อีกยาวคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวเราทำสปาชุดใหญ่เลยนะครับแต่ผมให้ดูนะครับนี่ฮะรีวิวด้วยความจริงใจแบบนี้ความสะอาดเคลียร์ง่ายแต่โครงสร้างหลักต้องเดิมเท่านั้นนะครับคันนี้ปีกนกโช้คอัพอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่หยดไม่เยิ้มนะครับกระจกเดิมแท้ Isuzu รอบคันนะครับกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยคันนี้ติดฟิล์ม 40-60 รอบคันกันศาสตร์ 4 ชิ้นมีให้ด้านบนนะครับ The Onyx เราได้เป็น rack หลังคานะครับคู่บนมีให้บันไดข้างนะครับนี่ฮะสวยมากนะครับเข้าชุดเป็นสีดำ piano black สวยๆนะครับคันนี้กุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียม เจ้าของเดิมดีฮะนี่ฮะเขาติดเบ้ากันรอยมาให้ นะครับใครหานะครับรถสวยๆ คุ้มๆ ราคาประหยัดปกตินะครับคันนี้ซื้อได้ในราคาครึ่งเดียวจากป้ายแดงนะฮะคุ้มมากนี่เลยฮะภายในนะครับ The Onyx ด้านในนะครับบุคลิกจะเป็นสีดำ นี่ฮะเป็น signature เขาเลยนะครับแล้วก็เป็นวัสดุเป็นหนังบุนุ่มนะครับตัดสลับกับ piano black มือเปิดโครเมียมชัดเจนนะครับนี่ฮะที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆนะครับอยู่ครบๆซอกหน้าซอกในสวยเดิมครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขนะครับบริเวณขอบประตูสวยเดิมไม่มีพ่นสีสาดทับแน่นอนเสาบีน็อตไม่ขยับเลยให้ไหมฮะไม่ขันไม่ไขเลยสวยเดิม บริเวณหูกลอนนะครับ marking ต่างๆยังอยู่นะฮะไม่มีรอยประแจขันไขสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ scuff plate สีโครเมียมนะครับสวยๆเบาะนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะ Coolmax นี่ฮะขึ้นชื่อมากนะครับเบาะ Coolmax นั่งยังไงก็ไม่ร้อนนะครับจอดตากแดดเข้ามาก็ไม่ร้อนหลังนี่นะฮะนะครับรับไปใช้กันเบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดได้เป็นเบาะหนังแท้รอบคันเลยนะครับนี่ฮะติดตั้งเดิมจากโรงงานแบบนี้ D-Max นะครับตัว Mu X นะครับข้อดีคือเบาะนะครับเขาจะปรับแฟลตเรียบด้านหลังไปเรียบร้อยเลย รุ่นนี้นะครับพิเศษคือเราได้เป็นรุ่น NAVI ด้วยนะครับมี Navigation Map ให้เรียบร้อยนะครับตรงบริเวณพวงมาลัยนะฮะได้เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function Cruise Control มีให้นะครับได้เป็น Traction Control ต่างๆ มีให้เรียบร้อยเลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับ Air Auto หน้าจอ Touch Screen กล้องถอยมีให้ครบนี่ฮะสวยมากนะครับเบาะคนขับเป็นไฟฟ้านะครับเป็นของผู้โดยสารจะเป็นเบาะแบบ manual นะครับนี่ฮะ ในราคา 700,000นะครับ709,000นะฮะไม่น่าเชื่อนะครับเราได้ขับรถนะครับระดับ flagship นะฮะรถเรียกว่าเป็นรถ PPV ยอดนิยม MU-X คันนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนจากราคา1.3 ล้านกว่า วันนี้ลดราคาไปเกินครึ่งล้านว่ากันอย่างนี้นะครับใครสนใจนะครับเบอร์โทรด้านล่างทักมาได้เลยนะครับ 064-696-6335 นะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทย เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านนะครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับซื้อรถกับวินเพชรยนต์ครับคุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอนนี่ฮะล้อนะครับได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับล้อแม็ก two-tone นี่ฮะยาง highway terrain ดอกลึกๆ ใช้อีกยาวนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแชสซีไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อหูกรสวยเดิมนะครับเบาะด้านหลังอย่างที่เรียนนะครับนี่ฮะ ปรับพับเรียบเลย วางข้าววางของนะครับ ปูที่นงที่นอนต่างๆ ได้หมดนะครับ ด้านบนมีจอกลางให้ด้วย นะฮะจอฝังผนังให้เลยเรียบร้อยโอ้โหนะครับ MU-X คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะใครหาอยู่เนี่ยเดินทางกับครอบครัวช่วงนี้นะครับยิ่งดีใหญ่ลดราคานะครับหลักล้านตอนนี้ซื้อได้แค่ 700,000 กว่า คุ้มค่าที่สุดเลยฟรีดาวน์ก็ได้นะครับผ่อนเดือนละ 15,000 เท่านั้นเองนะครับเหมาะกับใครครับจริงๆเหมาะกับทุกคนในครอบครัวเลยนะครับพนักงานประจำนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆนะฮะอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ขายก็ได้นะครับหรือจะเป็นผู้รับเหมานะครับขอให้มีรายได้ชัดเจน 30,000 บาทขึ้นไปนะครับรับคันนี้ไปใช้กันคุ้มค่าแน่นอนนะฮะด้านหลังนะครับนี่ฮะชุดแต่งเรายังได้เป็นชุดสเกิร์ตนะครับตั้งแต่ด้านหน้าบันไดข้างมาถึงด้านหลังนะครับด้านบนมีเป็นสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรก LED นะครับดวงที่ 3 มีให้ แล้วก็มี shark fin ด้านบนด้วยนะฮะใบปัดน้ำฝนนะครับกระจกเป็นแบบไล่ฝ้านะครับไฟท้ายแบบ two-tone แบบนี้นะฮะสวยถือว่าลงตัวครับ The Onyx เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับมีเสน่ห์มากนะครับกล้องถอยมีให้เรียบร้อยแน่นอนนะครับนี่ฮะด้านท้ายเปิดออกมานะครับด้านหลังก็ปรับพับเรียบไปได้เลยนะครับขนข้าวขนของอเนกประสงค์คันนี้ตอบโจทย์นะครับ ถัดมานะครับนี่ฮะตรงบริเวณด้านข้างนะครับสปอยเป็น arc เรียงตัวนะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเลยนี่ฮะ นะครับน็อตบริเวณฝาท้าย นะครับเดิมคันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรอทำสปาผมรีวิวให้ดูด้วยความจริงใจแบบนี้ครับเข้ามาปุ๊บผมรีวิวเลยความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้นะครับแต่ผมพาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไฟแท้สแตนเล่นะครับซ้ายขวานี่ฮะเดิมโรงงานแน่นอน นะครับด้านหลังนะครับนี่ฮะเบาะปรับพับเรียบได้นะครับเดินทางกับครอบครัว2ท่าน3ท่าน5ท่าน7ท่านว่ากันไปนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลานไปคันเดียวจบเลยคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันด้วยเครื่อง 1.9 นะครับเดินทางได้ทั่วไทยนะครับขับสนุกขับประหยัดคันนี้เท่านั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยนะครับคันนี้นะครับกุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับ Smart Key Smart Entry เปิดออกมาตรงบริเวณคนขับนี่ฮะด้านข้างนะครับมีตกแต่งเป็น Piano Black สวยๆนะครับได้เป็นหนังบุนุ่มนะฮะได้เป็นกระจกไฟฟ้า4บานปรับออโต้ที่คนขับ1บานนะครับ central lock ล็อกกระจกต่างๆนะครับสวยครบจบคุ้มแบบนี้ซอกหน้าซอกในสวยเดิมนะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเลย ตรงนี้นะครับมีฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันเสริม เราจะมีเป็นตัว Hill Assistant ควบคุมความเร็วนะครับลงทางลาดชันให้ Idling Stop มีให้กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับตรงนี้ได้เป็น traction control มีเป็น cruise control ให้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multi function style sport 3 ก้านแบบนี้นะครับ airbag มีให้รอบคันแน่นอนนะครับคันนี้เลขไมล์150,000เท่านั้นเองนะครับวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ5-60 โลประมาณนี้นะครับด้านหน้านะครับตรงนี้ก็มีเป็นหน้าจอนะครับ touch screen navigation map ต่างๆนะครับ Air Auto นะครับมีให้เกียร์ออโต้นะครับ6 speed แบบนี้นะครับพร้อม sequential shift มีให้นะครับเบรกมือมาตรฐานก้านยกนะครับตรงนี้ก็เป็นหนังบุนุ่มนะตรงบริเวณพนักแขนเปิดออกมาเนี่ยครับก็เป็นช่องเก็บของนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ MU-X ข้อสังเกตนะครับตรงนี้เราจะได้เป็นกล้องเป็นกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงแบบออโต้ให้ แต่มีเป็นกล้องนะครับบันทึกหน้าแบบ built-in ให้เลย นี่คือติดตั้งจากโรงงานนะครับตรงบริเวณม่านบังแดดต่างๆนะครับนี่ฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ขาวๆใสๆนะครับมีจอกลางให้ด้วยโอ้โหคันนี้นะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ตรงบริเวณคนขับนะครับปรับได้ 6 ทิศทางนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะเสาบีนี่ฮะสวยๆฝั่งขวา นะฮะน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขนะครับหูกรอนสวยเดิม แบบนี้เลยนะครับ scuff plate สวยเดิม เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับบล็อกนี้เราได้เป็นขุมกำลังดีเซลนะครับ Common Rail DDI นะครับ Super DDI Blue Power นะ Gen 2 นะครับ150 ม้าครับ เครื่อง 1.9 ไม่ธรรมดานะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนผมย้ำก่อนว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ทำสปานะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้เนี้ยบเลย แต่ผมพาดูนะครับโครงสร้างด้วยความจริงใจแบบนี้นะครับตรงบริเวณคานหน้าแขนหน้านี่ครับคานหม้อน้ำสวยเดิมน็อตไม่ขยับเลยฮะไม่ขันไม่ไขเดิมแน่นอนครับเดิมแท้แน่นอนรับประกันนะครับไฟหน้าแท้ไทยโคยโตเดิมโรงงานแบบนี้ชี้ชัดให้ดูแบบนี้นะครับสปอตเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับแก้มหน้าข้อพับสวยเดิมน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเลยครับ นี่ฮะตรงบริเวณซีลซิลิโคนด้านข้างนะครับสวยเดิม นะครับแบบนี้ ด้านในนะครับเนี่ยผมชี้ชัดให้ดูนะครับเล็งเข้าไปด้านในนะครับเป็นสีเทานี่ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับลูกค้าหลายท่านไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองก็มั่นใจได้ผมพาให้ดูนะครับโดยละเอียดในเบื้องต้นนะครับสำหรับรถเกรด A นะครับเราดูแบบนี้ นะฮะตรงบริเวณน็อตนะครับฝากระโปรงไม่ขยับไม่ขันไม่ไขแน่นอนความสะอาดเดี๋ยวผมเคลียร์ให้นะครับเป็นคราบฝุ่นอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ยังไม่ได้ทำสปานะแต่ผมพาดูความเดิมเนี่ยฮะโครงสร้างหลักเดิมแน่นอนนะครับแผ่นเพลทชัดเจนรีเวทบุดย้ำเห็นไหมฮะสวยเดิมนะครับแขนหน้าเดิมแน่นอนครับเนี่ยฮะจอยต่อเดิมสนิทเลยโอ้โหคันนี้นะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถ PPV นะครับรถครอบครัวสักคันนะฮะอเนกประสงค์คุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดน้ำมันเครื่องแรงแกร่งนะครับเรียกว่าเป็นยอดนิยมนะครับขวัญใจมหาชนแนะนำเลยครับคันนี้ Isuzu MU-X นะครับ 1.9 The Onyx ครับคันนี้ได้ปี 2020 เลยไมล์ 150,000 เท่านั้นนะฮะเป็นรถบ้านนะครับคันนี้วิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ60 โลนะครับป้ายแดงออกห้างคันนี้1.3 ล้านกว่าแน่นอนแต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียง 799,000 บาทเท่านั้นครับราคาประหยัดไปเกินครึ่งล้านว่ากันอย่างนี้นะครับฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ 15,000 รายได้ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างครับ 064-696-6335 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเลยครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับคุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับรถกระบะรถ PPV สวยๆเข้าใหม่คันต่อไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยวันนี้วินเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ